10 20 30 50ไม่แพงใครที่มีพระป่า หางกระทง สำหรับถวายบูชา พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คืออย่าลืมครับเราเกิดในศาสนาพุทธต้องกตัญญู เครื่องหมายของ คนดีก็คือกตัญญู ท่านเชื่อไหมถ้าเราไม่กตัญญูไม่รู้คุณเนี่ยเราทำดีมาแล้วโชคลาภวาสนามีแล้วชาติแคล้วอันตรายเราก็มาทำต่อ ใช่ไหมเราก็เรียกกตัญญูให้วัดวาอาราม
โอ้ขอพระได้บุญหลายวะ
ให้อาศัยเราก็อาศัยวัดวาอาราม
ได้บุญเยอะได้บุญเยอะ
แม้แต่ค่าน้ำค่าไฟ
ฮะ
คือช่วยกัน
<laughs>
ในพระอาจารย์ปาโมทเห็นปิ่นโตตอนเช้ากระถางภาพนั่นแหละเนี่ยคือทำแล้วสู้อย่าไปท้อแท้ใครจะว่ายังไงช่างมัน เราทำดีใครจะว่าต้องกล้าแต่ต้องกล้าด้วย ทำไปเลยไม่ต้องกลัวครับ ใครคนเรามันอยากได้หน้าอยากได้ดีทำแล้วมันต้องขึ้นใจมันต้องได้ใจ ทำแล้วต้องปลื้ม วัดทำมาแล้วฝังลูกนิมิตวัดนี้ Loi Krathong ทำมาแล้วไปขโมยหากินได้อ้าวบางทีโจรบาลถามหรือคนอื่นทั่วไปถามวัดนี้ได้ทำบุญหรือยัง ถ้าทำแล้วบางทีนักเลงมันต่ำ มันคิดขันได้ไหมคิดว่าแค่ มันละเลงใจอ่อนได้เข้าใจไหมถ้าทำบุญเนี่ยเราอันไหนไม่ดีเราก็เลิก นะเราตั้งเริ่มต้นใหม่คือส่งท้ายเดือนนี้เดือนที่สองเราทำบุญส่งท้าย เข้าใจไหมคือข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมแล้วก็เดือนใต้เดือนที่ว่าไปปีหน้าเดือนที่ก็ว่าไป เอาแค่นี้พอ นะจะทำเลิกแล้วอย่าไปท้อแท้
ให้เครื่องไฟเปิดแล้ว